รุ่นใหญ่ก็ไม่เว้น น้ำมิสแกรนด์ ฟาดนกจริยา ท็อป ลูกเกด เหตุเคยเป่านกหวีด เดือดสนั่นไลฟ์น้ำพัชรพร จันทรประดิษฐ์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ด่ากราดถึงดารารุ่นใหญ่ที่เคยออกมาเป่านกหวีด โดยรั่นว่าเป่าเอารัฐบาลชุดนี้ออกมาบริหารประเทศจนชิบหาย โดยเผยประมาณว่าขอแยกเรื่องด่าดราม่าสลิ่ม กูเกลียดมึงมากที่มึงเป่านกหวีดเอาพวกควายควายมาบริหาร แล้วมึงห้ามมาร้องเด็ดขาด มึงต้องตบมือและต้องสรรเสริญ จะมาด้อยค่าที่ตัวเองเคยเป่าไม่ได้ เพราะมึงเป่าลากมาบริหารจนประเทศชิบหายเอง อย่ามาร้องหาเยียวยา ทำมาด่าม็อบออกมาสร้างความลำบาก ถามหน่อยถ้าเขาไม่ลำบากเขาจะออกมาทำไม ผู้จัดละครนกจริยาโพสต์คิดถึงกองละครเห็นใจคนที่เดือดร้อนหน้าลอยมาเลย อมนกหวีดแล้วกูเห็นดาราสลิ่มมาคอมเมนต์เต็มเลย อยู่ด้วยกันไปพวกสมองหมา ทั้งนี้น้ำยังได้โชว์รูปดาราดังกล่าว มีทั้งนกจริยา และสามีจอห์นนี่ ท็อป ดารณีนุช และนางแบบตัวแม่ ลูกเกดเมทินี